สวัสดีครับพี่น้อง โอ้มันเห็นหยังกันเนาะบลืมบึมบั่มบลืมบึมบั่มตุตะตุ่มต่ำอยู่บ้าน ฮะ
อ้าวเจ้ายังบ่ทันเมื่อติ
ยังบ่ทันเมื่อ แม่นหมู่เจ้าเฮ็ดอิหยังกันคือมางออกแล้วประกอบเข้ามางออกแล้วประกอบเข้าอยู่จังซี่อยู่เบิดมื้อ
ด่วน
เพิ่มความสวยงามบ่
บอสต้องบอสบ่ยอมบอสต้องให้มันงาม
บอสบอกให้มันงาม
แบบที่ด่วนเลย
ๆโอ้
สาวน้อยเขาต้อง ให้มันคุ้มอะนะพระเอก
สรุปแล้วก็คือเอาจอ LED ให้เต็มไปหมดเลย แม่ไปไหนสวัสดีจ้า ไปไหนอ่ะ
หอม
อันนี้เจ้าสิเฮ็ดอีหยัง
เปิดไฟครับพี่น้องให้มันแจ้งมันแจ้ง
เปิดไฟให้มันแจ้ง
แม่นครับ
คันบ่เปิดมันก็บ่แจ้ง
แม่นครับ สิเซ็ตให้เซ็ตมือนี่แหละพี่น้อง คำสั่งฮองเต้เพิ่งลงมา
หมายถึงว่าทำจอ LED ให้มันแล้ว
ครับ
เอาแล้วป้ายข้างบนนี่ก็สิย้อนลงกันบ่เนี่ย
แม่นให้มันคือแต่ว่าเสมอหัวรถจังซี่นะ
หรือย้อนลงมาแล้วบ่
ยังครับยัง
นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเอารถแห่ขึ้นเวทีสาวน้อย นะครับ สุดยอด สุดยอดความคิด ฮะ บ่แม่นเอารถแห่ขึ้นเวทีสาวน้อยอันนี้ โคโยตีเพิ่นสิมาลีตีลีตี <laughs> เอาบันไดไปใส่บัดนี้บันไดคือสิแล่นขึ้นได้บัด บ่แม่นบันไดทั้งข้างนี่ไหม โอ้สิใส่อยู่ติ อันนี้ผู้ใดนี่ลุงเต็มบ่นี่ ปาดคือใส่แมสอันงามแท้มื้อนี้ โอ้มาผู้จบแท้มื้อนี้ ลุงเต็มใส่แมสแล้วหล่อเลยอ่ะ นะครับเฮ็ดจอ LED ครับผมพี่น้องนะครับ จอ LED ติดตั้งจอ LED ครับผมนะครับ อันนี้พี่ชัยกาแฟสดนะครับ <laughs> มาสื่อกาแฟได้เป็นคอนวอยพะนะ เอา ว่ากันไปชีวิต ครับ วันที่10ครับพี่น้องวันที่10นะครับ วันที่10นี่ขึ้นเวทีน้ำเขาบ่เนี่ย
ฮะ
ขึ้นเวทีน้ำเขาบ่วันที่10นี่ สรุปคือเอานางร้านว่างเต็มเล่นบ่นี่
ครับเต็มหมดเลยคือเขา
อ๋อ
วัดพระสังการบางแรงนี่ก็ตั้งจอดที่นี่ คนเจ้าประเทศ
ข่อยว่าต้วนสิบ่แล้วมุเจ้าเฮ็ดโกนจงโปงอยู่บ่งามให้ บวชแล้วแห่งพิถีพิถันอยู่ละเอียดความ
อยู่ข้างใน
ฮะ
อยู่ข้างในโพดจอด
เออเออ
ต้องออกมาข้างนอก
บาดนี้ก็สิงามแล้วบาดนี้ ถ้าเบิ่งตอนแล้วพี่น้องจะเป็นจังไดนะครับจะเป็นยังไง เราค่อยว่ากันนะครับ
เราจะเปิดร่องให้เบิ่งเลย
เปิดเลยเป็นว่า อยากเบิ่งแล้วอยากเบิ่งแล้ว
มันเลี้ยวว่าล่ะ
เฮ้ย เข็มเล่นมึงเหมือนมันตรงปะ
ฮะ
มันตรงยังสีบ่เขาจะได้ขยับนะเพราะว่าอยู่เทิงแนงไม่เห็นเลย
ตรงมา
เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนซ้ายขวาจังไหนบ่
หมายถึงว่าให้ตรงยังไง
ตรงไปหาเจ้าน่ะนะ
เพราะว่ามันตรงไหมมันเอียงไหม
มันเอียงบ่นะ
โอ้
เขาพอได้ใช่ไหม
อันหัวมันเอียงมาทางนี้จังหน่อย
หัวเอียงไปหารถ
แมนแมนใช่ใช่
ได้ได้พี่เข้าใจแล้ว ขอบคุณครับ
หรือตาข่อยเอียงอยู่บ่ <laughs>
คือมีวงเล็บนำบ่
นี่ตาข่อยเอียงอยู่บ่ติ
มั้งบ่มั้ง ตรงอยู่มั้งบ่
ตอนแรกก็เสียบเลยบ่นี่ โอ้ โอ้มักเฮ็ดงานกลางคืนเนาะทีมงานเฮาเนาะ เพิ่นเพิ่งมาสั่งใหม่แม่นบ่
พอดีคนนั้น เร่งด่วน
โอ้
แกหาที่มั่นเขาได้ตลอด
มันก็
เจ้าน่ะสิเข้าใจเจ้าได้ตลอด
สบายสบายอยู่แล้วทีมงานเฮาเนาะ แจ๋วอยู่แล้ว
คุ้มนะเขียนมันจะคิดโอ้ยคุ้มมันนี้
วันที่10นี่คุ้มเนาะโอ้ แจ๋วครับพี่น้องนะครับ ทีมงานเฮาแนวใดก็แนวนั้นอยู่แล้วนะครับเพื่อพี่น้องนะครับเพื่อ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ งานด่วนครับพี่น้องนะครับ
เพียงไรอ่ะพระเอกเข็มเนี่ยคาราโอเกะ
ตั้งจอ LED ครับพี่น้องนะครับ
อย่าไปยืนตรงไหนเด้อ พี่น้องเด็กฟ้องยัง
ฮะ อันไหนก็ อิหยังก็บอกอิหยังก็ว่างั้น
จะได้วิธีจังซี่เนาะ รถแห่เนาะ
คันแม่นจ้างเวทีจั่งซี้ติ
เขางานแบบไหนเข้ามา เข้ามารถแห่ไปนั่งเวทีไปนั่งนี่
โอ้ก็สิได้ไปนำกันแม่นบ่เออ
ขอท้าบ่
เข้าท่าแล้วเนาะ
บ่ต้องเอาเวทีใหญ่ไปแหม
เออ
วงแรกของประเทศเนาะ
เออ
เล่นทั้งรถแห่แต่ว่าเอาแดนเซอร์น่ะมาเต้นทั้งนี้
มันแปลกบ่คือไผเห็นไหม
เออ
เอาแดนเซอร์กับตะของหมอลำมาขึ้นนี่เลย
ต่อไปก็สิมีคนเฮ็ดนำเด้บัด
โอบาแล้วคุ้มเอา
การรถแห่บ่ได้แล่นที่ละบัด
บ่ได้แล่นแล้ว
รถแห่บ่ได้เคลื่อนที่ได้บัดก็ตั้งเวที
สวัสดีครับแม่นุ้ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ต้มขาเพื่อนสาวค่ะ
<laughs> เดี๋ยว ต้มอิหยัง ต้มอิหยัง
ต้มยำขาหมู
เกลือครับ โอ้ยแม่น
ใจคักแท้
โอ้พ่อใจเลยต้มยำขาเพื่อนสาวพะนะ เอา
ต้มยำขาเพื่อนสาว
อยู่บ่อยู่กับแกงเจ้าของพี่น้อง
เจ้าของเว้าเจ้าของให้กว่าผู้อื่นเว้าเด้
เออแม่นอยู่ดอก
สวัสดีทางช่อง
เขมกมลชัยลำเพลิน
เขมกมลชัย
ลำ
เพลิน OFFiCIAL 101 คลิป
101 คลิป
เพราะว่าอ้ายกรรชัยเรา 100 คลิป
100 คลิปบ่
แม่น อันเขมกมลชัยเรา 101 คลิป
เอาเกินเล่า เอาเกินเล่าคลิปหนึ่ง
เอาส่ำนี้ล่ะ
ครับ
ถ้าเป็นนักมวยเพิ่นก็เอาหมัดเดียว
แม่น
หมัดแขนๆ
แม่น
ไปใดมา ไปจะใดมาจะใด
เลาะอยู่แถวนี่ล่ะ เลาะเฮ็ดคลิป หาแม่นุ้ยอยู่เบิดมื้อ อยากถ่ายแม่นุ้ยบ่เห็น
อ้าว นางห้อง
นางห้องบ่ <laughs> เพิ่นแหลมไปไสล่ะ
บ่ฮอดเวลาบ่ออก
กินข้าวนอนล่ะติ
เบิ่งทีวีแล้ว
โอ้
มาหาถ่ายแต่เสาโดมอยู่นี่ล่ะ
แม่น เท่านั้นตั๋ว บ่มีผู้อันอิหยังให้ถ่าย
แม่นุ้ย
แม่นุ้ยสิไปเอาหยังนี่
เอาพริกมาไว้
โอ้ เฮ็ดแล้วแล้วบ่กับข้าวอะ
เฮ็ดแล้วแล้ว
ไปส่อง
เตรียมสิเข้าฮังแล้ว
โอ้ แล้วล่ะ สิเข้าห้องแล้ว ไปเบิ่งกับข้าวแม่ใหญ่นุ้ย
ค่ะ
ลาวเฮ็ดอิหยังพี่น้อง
จ้า บ๊ายบาย
ครับแม่ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๊าด เสื้อแหม
โอ้ เสื้อผู้ใดล่ะ
เสื้อหยังมางามแท้
เสื้อพระเอกใหญ่ตัวนี้แหม
โอ้ย มาดีใจนะ
พระเอกใหญ่เข็มชัย
เขมกมลชัย
เขมกมลชัย
เออ เข็ม
นั่งกับหัวไปครับ
โอ้ย โอ้ย บ่แม่นเอาถิ่มแล้ว ยังอันอยู่อยู่ตอนนี้
ผมมักแต่ใส่เสื้อเลย มันใส่ดีดีไหมครับ
ครับ ครับ โอ้
ผมสิใส่ดูกว่าหมู่ สังเกตบ่
โอ้ ครับผม แม่นอยู่ ขอบคุณหลายๆ
มันนิ่ม มันนิ่มดี
ขอบคุณอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ผมก็มักใส่เสื้อสีขาวนำมันล่ะวะ
ครับ โอ้ย สิเฮ็ดมาแจกใหม่อยู่ซั่น
มัก
สิเฮ็ดมาแจกใหม่อยู่อาจารย์ กินข้าวแล้วไปครับ
กินแล้วครับ
อืม อาจารย์เฮาก็มามื้อนี้บ่
ครับผมเพิ่นว่าสิได้ซ้อมสิได้ซ้อมเบิ่งเพิ่นได้นัดนักร้องบ่แมวล่าบ่
มื้ออื่น ที่แรกว่าสิแมวล่ามื้อนี้ล่ะ ก็สิมื้ออื่นโอ้นอนทั้งรถเลยบ่นี่
แม่นครับรถนอนครับนี่รถนอนครับ
แจ๋วแท้เต้นแหม
มาทานครับ
มาทานมาทาน
ซื้อรถกับเต็นท์ซื้อใส่กันเลยครับซื้อเต็นท์ก่อนเดี๋ยวซื้อรถ
เออมาทานพี่น้อง
ถือกันมับยังมา
เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้สบายเลย โอ้ยอยากได้แนวนี้ไปลำเด้เนาะ
โอ้ยคักแล้วครับนอน
มันบ่มีหม้องจอดติล่ะ
จอดหลังเวทีเอาล่ะ จอดหลังเวทีจอดในวัดเพิ่นก็บ่ว่าคือรถวัดเนาะ
แม่นแล้วหาลางหม้องอันหาลางหม้องบ่มีหม้องจอดเด้รถ
เออ
คือจั่งขาม
คันพระเอกไงไปจอดมันก็บ่ได้อยู่ดีล่ะครับรถแต่ลิตนรถนะครับ
แม่น แม่น
มันสิอยู่จั่งซี้รถอยู่จั่งซี้ครับมันสิอยู่จั่งซี้นะครับ
เออ
<laughs> ผมย้านมันอยู่จั่งซี้
<laughs> ลำโพงที่ตึมๆตึมๆตึมๆเลยติ
เออมันสิอยู่จั่งซี้ล่ะรถมันสิโยกอยู่ตลอดเวลานะเพิ่นสิว่า
ครับ อื ม <laughs> มันหาลางหม้องไปบ่มีหม้องจอดเดะทางหลังก็ได้หลังเวทีก็ได้เต็ม
แม่นอยู่
เต็มอาญะนะครับ
จอดในวัดคือเก่าหั่นล่ะ นอนไสก็ได้ดอกคันคนบ่ย้าน
ครับ อืมแม่นอยู่ อ้าวไปเบิ่งกับข้าวกันอาจารย์ มีหยังสู่กินน้อกับข้าวน้อ แม่นุ้ยว่าต้มขาเพื่อนสาวพะนะ มันคืออะไรอ่ะต้มขาเพื่อนสาว โอ้ขาหมู <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บตะละพี่น้องเราก็คือดอกว่าเนาะต้มขาเพื่อนสาวพะนะพี่น้อง โอ้ยเอาพี่น้องนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกัน กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับอาจารย์กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินแล้วเนาะ สวัสดียามมื้อแลงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ โอ
ว่าจะได้ซ้อมกะยังบ่พร้อมกัน
้ ได้ซ้อมบ่
บ่
มาบ่ทันครบ
แม่น โปรดจักอาจารย์ใจกับมื้ออื่นเช้าว่าซั่น
อาจารย์ใจบ่
อาจารย์ใจ
ซ้อมอยู่เทิงเวทีเฮานี่บ่
ซ้อมเวทีข้างบนเลยครับข้างบนเลย
ซ้อมเวทีข้างบนเลยจังบัดที่นี่มื้อรถแห่นี่เด้บัด
รถแห่ก็ลงรถแห่บัดนี้เพราะว่าถ้าสิซ้อมรถแห่มันต้องเติมน้ำมันหลายเติบ
ขึ้นเทิงรถแห่
แม่นครับก็เลยเล่นพ้นรถแห่เอาเครื่องเสียงรถแห่
ป๊า ดก็สิบ่ซ้อมเทิงรถแห่ก่อนบ่หูมันบึ้มๆๆๆอยู่ในรถแห่
เพราะรถแห่เขาต้องเติมน้ำมันเด้รถแห่เขาบ่เปิด
เออๆแม่นอยู่แม่นอยู่
เพราะว่ารถเขาออกบ่ได้ได้บัดนี้จอด
แม่นแม่นแม่น
ข้างเลย
แม่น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 ครับ
เก็บพลังงานไว้
เก็บพลังงานไว้เติมไว้แล้วติคือว่าอั่นเครื่องปั่นอั่น น้ำมันเบิด
กันนี่เราเพิ่นสิไปซื้อมาเติม
<laughs>
เอารถเขาคอกแล้วเพิ่นยังบ่ได้เติมใหม่นะ
เอาเลย เออโอ้ยเนาะเอา บรรยากาศครับพี่น้องยามมื้อแลงก็อยู่กันจั่งซี้ครับนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮาก็ได้ นะครับอาจารย์นักดนตรีก็เริ่มทยอยมานะครับเพราะว่าวันที่10เราก็จะ ไลฟ์สด